กระบวนการ
คอมมิวนิสต์เนี่ย
พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะฮะ
เราก็ได้ไปเรียน
ไปเรียนที่ประเทศจีนแล้วเรียนใน
ที่ประเทศไทยนี่
ประเทศไทยนะฮะมีคนจีนมาสอน
เพราะหมอ จีนเขามา
อ๋อ
หมอไทยไปเรียนแล้วก็เขาเอามาสอน
มาสอนนะครับมีคนเรียนรู้เยอะไหมครับ
เยอะ
เขาจะรักษาอะไรได้บ้างครับ
ส่วนใหญ่เขาก็รักษาเกี่ยวกับนี้เนี่ยก็รักษาพวก เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วๆไปด้วยแล้วก็ พวกเฉพาะเส้น พวกเข่า ปวดหัวปวดประสาทพวกนี้
ยืนยันว่ารักษาได้จริง
ได้จริง
มันเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้ใช้คาถาอาคม
ไม่ต้องไม่ได้ใช้อาคาถาอะไรเลย
ใช้วิทยาศาสตร์อย่างเดียว อย่างเนี้ย เป็นไรครับคนไข้คนนี้
คนไข้นี่เข่าหัวเข่าเขาเสื่อม
หัวเข่าเสื่อมเดินเจ็บเลยฮะ
ครับ เจ็บเข่า
มันก็เป็นมันมาขัดในหัวเข่าเนี่ยเวลาเราเดินอะไรเนี่ยขึ้นสูงลงต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขัดในหัวเข่า ตอนนี้เริ่มฝังแล้วนะครับ เริ่มฝังก็คล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ มีเข็มกี่ประเภทครับเนี่ย
ครับ
มีหลายประเภทครับ
มีหลายประเภทนะฮะ
มียาวมีสั้นมี
เนื้อมากก็ต้องใช้ยาว
มี
นะครับเอ็นมากกับเนื้อมากอ้วนเลยก็ต้องใช้ความยาว
ใหญ่เล็ก
ครับผม
ครับ เวลาจะฝังเข็มก็ต้อง
เนี่ย
หมอก็ต้องจับดูก่อนว่ามันเป็นไง
หัวเข่าของป้ามันหลวมเห็นไหม
ตรงนี้ท่านอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทั้งหลายบ้าง
ก็ฝากถึงผู้ชมนะครับเพราะว่า ถ้าก็ไม่อยากจะทำบุญนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามันปวดมันทรมานไปฉีดยามันก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะครับ ถ้าผู้ชมอยากจะมาลองนะครับ
ยาก็ไม่
ก็มาลองแต่
ติดต่อที่
ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081
081
888
888
3870
3870 นะครับ
ครับหากเขาจะมาก็ต้องโทรนัดครับ
มีพูด โทรหาท่านประธานบุญส่ง
ครับ ครับเพราะว่า
ท่านประธานบุญส่งนี่เป็นประธานสภาวะธรรมโกสัมพีนคร
ครับเป็นอยู่ที่อำเภอโกสุมเป็นกำนันตำบลรางไม้ตก
และเป็นกำนัน กำนันลานดอกไม้ตกด้วยนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งขณะนี้ที่เอามานี่ก็คือซึ่งเป็น
ชา
งานวัฒนธรรมของเราก็ได้นำของชุดโลโคลงมานะครับชุดหมู่ที่10ตำบลโกสัมพี
ครับผม
ต้องประสานงานกับผู้ใหญ่อยู่ตลอดเพราะว่าบนโน้นบางครั้งเนี่ยประสานไม่ได้
มันไม่ถึงกับปวด ขัดมันไม่ค่อยอะไรเวลาเราจะ
ครับ
บางครั้งประสานได้ฉะนั้นคน
ลุกจะนั่ง
ใช่ไหมครับ
ป่วยที่จะมาหาต้องนัดกันมาที่บ้านผม
แต่ลุกจะไปไหนไปได้
ป้านึกอยากมันหลวม
ครับผม
ก็จะได้ลงมานัดลงมาเป็นเวลาว่าวันไหนจะลงมาอีกทีหนึ่งครับ
มัน
ถ้าไม่งั้นมาคนสองคนลงมาก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันเขา
ว่า
ครับผม
นะครับ
ขึ้นไปเนี่ยมัน
ก็ต้องช่วยค่าน้ำมันเขานี่
อ๋อธรรมดานี่อยู่บนเขา
ขึ้นได้อันนี้คือ
อยู่บนเขาครับอยู่บนโลโก้เลยครับหมู่ที่ 10 นะครับแต่ถ้า
หลวมในเวลาแก
อันนี้ครับผม
หากจะขึ้นไปบนโลโก้ขึ้นไปเที่ยวถ้าปวดก็แวะไปหา
แต่พอแวะมาหาท่านกำนันปั๊บกำนันก็จะโทรศัพท์เชิญเข้าลงมา
ไปหาผู้ช่วย ครับ ครับ ครับเชิญเขาลงมาว่าเราจะ
จาก บ้านกำนันไปถึงบ้านโลโคนี่ลำบากไหมการเดินทาง
นัดเขา ถ้าการเดินทางก็ประมาณ จากบ้านผมไปที่โลโก้นี่ ก็ประมาณ60 กว่าโลนะครับ
เดินทางยากไหม
ครับ ช่วงบ้านจากลานดอกไม้ไปเข้าไปถึงอุทยานคลองเจ้าไม่ลำบากฮะ
ก็ขึ้นแล้วโคะ
จากนั้นไปก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าไปการสัญจรนั้นลำบากมากหน้านี้นะฮะเพราะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขณะนี้กำลังทำทางขึ้นไปอยู่นะครับ
ลำบากใช่ไหมฮะ ครับผม ครับผม
ถ้าหน้าแล้งจะสะดวกนะครับจะไปหาถ้าหน้าแล้งขึ้นไปถ้าเกิดไปมีโอกาสอยากจะไปเที่ยวบนโน้นก็ไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งหมอคนนี้แพทย์คนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10นะครับอยู่บนโน้น
อืม ครับ อื ม ครับ
นะครับก็ไปถามว่าบ้านผู้ช่วยหลังไหนนะครับ
ครับผม
เขาก็จะบอกไป
ผู้ช่วยจับเนี่ยนะ
ครับ
คราวนี้ผู้ช่วยจับอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังบ้างสำหรับเรื่องการรักษาโรค ด้วยวิธีฝังเข็ม
ก็ คิดว่า ก็ คนเพื่อที่จะการฝังเข็มนี่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรก็ สงสารคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะก็อยากจะให้
ครับ
ถ้า หลังจากรักษานี่ถ้าได้ผลก็ให้มาหาคือเราจะช่วยรักษาให้
ยังไม่ได้บอกเลยคิดตังค์หรือเปล่า
ก็คิดเข็มละ20 บาท
เข็มละ20 บาทนะครับผมเข็มละ20 บาทคนหนึ่งนี่สูงสุดกี่เข็ม
ก็ขึ้นอยู่กับการเจ็บป่วยถ้า
ที่เคยฝังมาสูงสุดกี่เข็ม
ที่เคยฝันมานี่เคยฝันเป็นชุดคิดเป็นชุด ชุดละพัน
ชุดละพันนี้ต้องกี่ครั้งถึงจะเสร็จ
ชุดละพันแต่มัน 3 วัน
3 วัน
3 วันเช้าเย็นเช้าเย็น3 วัน
อ๋อ โรคอะไรฮะคราวนั้น
ลูกเกี่ยวกับไอ้อัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์โอโรคร้ายแรงด้วยเนาะ
ครับ
ถ้ามีคนอยากจะเรียนกับท่านนี่ท่านสอนไหม
สอนครับ
ฟรีป่ะ หรือเก็บตังค์ด้วย
ก็สอนฟรีเลย
สอนฟรีเลยนะอ๋อ
ครับของฟรีถ้าใครอยากจะรู้อยากจะเรียนก็
ครับผมครับผม
เพื่อทำบุญให้ บ้าน
ปีนี้อายุ53แล้วเนาะ
52
52นะ
<laughs>
ยังมีเวลาสอนได้อีก
ครับ
20-30 ปี
ครับ
เนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาไทยนะครับซึ่งเราถ่ายทอดมาจากประเทศจีน
ยาวนะ
ผมว่ามันมีคุณค่าสูงสุดเลยนะครับสำหรับท่าน ประธานบุญส่งบุตรดีนำลงมาจากโลกโคเพื่อจะมาให้ประชาชนได้ศึกษาเรื่องเหล่านี้และได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมต้องลาท่านไปก่อนนะครับภูมิปัญญาดีๆเหล่านี้เราจะติดตามมานำเสนอกับท่านต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ